รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขต เพื่อเกษตรกรไทยทุกคน ใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลาม คือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลัง สร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่า เพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทย กรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลทำแผ่นดินไทยให้เป็นสี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตร วาไรตี้เกษตรที่มีสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศผู้ส่งออกสับปะรดได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะตลาดหลักๆก็มีทั้งที่ยุโรปรวมถึงที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังมีพี่น้องเกษตรกรบางส่วนในบ้านเราที่ยังต้องประสบปัญหาหลายเรื่องค่ะโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพที่อาจยังไม่ได้มาตรฐานตามที่โรงงานต้องการเรื่องของปัญหาราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำรวมไปถึงปัญหาเรื่องของการขนส่งด้วยแต่ว่าปัญหาทั้งหมดนี้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาไว้หมดแล้วนะคะแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาแบบระยะยาวอย่างยั่งยืนด้วยแนวทางการแก้ปัญหาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรากลับมาติดตามรายละเอียดนะคะในช่วงคุยกับคนเกษตรค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามตัวอย่างเนื้อหารายการกันก่อนค่ะ
ผลิตสับปะรดคุณภาพดีตรงตามความต้องการของโรงงาน และสามารถผลิตได้ทั้งปี มีวิธีการอย่างไร ติดตามได้ในช่วงเกษตรสร้างงาน กรมส่งเสริมการเกษตร มิตรแท้เกษตรกร มีเรื่องราวมาแนะนำแก่พี่น้องเกษตรกร ในเรื่องการผลิตสับปะรดเพื่อการส่งออก ติดตามได้ในช่วง คุยกับคนเกษตร เกษตรอินทรีย์คืออะไร พี่ประเดิมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจังหวัดมหาสารคาม มีแนวคิดส่งเสริมเรื่องนี้แก่พี่น้องเกษตรกรอย่างไร ขออาสาพาไปติดตามในเกษตรสร้างคนครับ กิจกรรมดีกิจกรรมเด่นมาอีกแล้วครับท่าน ติดตามได้ในช่วงเกษตรฮอตนิวส์ ลุ้นกันอยู่หรือเปล่าครับ รายชื่อผู้โชคดีร้อนๆมาแล้ว และพบกับคำถามประจำสัปดาห์ได้ในช่วงถามตอบรอบรู้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแนทอิทธิพงษ์ตันติยาพรกันอีกครั้งกับช่วงของเกษตรสร้างงานนะครับ คุณผู้ชมครับสินค้าเกษตรในท้องตลาดเนี่ยนะครับจะมีราคาขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้านั้นๆนะครับถ้าสินค้ามีคุณภาพดี ราคาก็จะสูงกว่าสินค้าที่คุณภาพไม่ดีนะครับคุณภาพที่ดีเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากกับการผลิตสินค้าเกษตรนะครับนั่นคือเหตุผลนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยครับจังหวัดระยอง ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการปลูกสับปะรดคุณภาพนะครับที่เป็นที่ต้องการของตลาด และก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับแต่จะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาดูกันเลยครับ พี่ชูริรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแนท
สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ อ๋อกำลังมาปรึกษาคุยกันนะคะในแปลงสับปะรดแปลงนี้ว่าเอ๊ะเราจะดูช่วยเขาแก้ไขยังไงให้เขาทำผลิตสับปะรดที่มีคุณภาพ
ครับ อืมผมกำลังอยากรู้เรื่องสับปะรดคุณภาพอยู่พอดีเลย
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอถามนะครับว่ามีความเป็นมาความสำคัญยังไง แล้วก็มีแนวคิดยังไงที่มาปลูกแบบนี้ครับ
ถ้าเกษตรกรเนี่ยผลิตสับปะรดที่มีคุณภาพก็คือหนึ่งสามารถที่จะเลือกราคาได้เลยนะคะสามารถที่จะตั้งราคาได้นะคะเพราะว่าจะมีตลาดเข้ามามากมายนะคะเลือกได้เลย
ครับ อืม สับปะรดคุณภาพเนี่ยมันมีกี่เกรด มีกี่ตลาดบ้างครับในตอนนี้
เป็นตลาดส่งออกสองก็เป็นตลาดบริโภคผลสดภายในนะคะที่อาจจะเป็นชั้นสูงหน่อยก็คือส่งตามห้างสามก็จะเป็นตลาดที่เราเห็นทั่วไปตามตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็ส่งเข้าโรงงาน
ครับ แบบนี้นี่อยากเห็นของจริงเลยครับว่าเขามีวิธีการปลูกยังไงนะพี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่จะได้ได้ความรู้ด้วยนะครับพาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเอออยู่แถวนี้เองนะคะเป็นแปลงของนายเสถียรเสือขวัญนะก็เป็นเกษตรกรที่ผลิตสับปะรด
อยู่ตรงไหนครับ ครับ ไปครับ
ป่ะค่ะ อันนี้แปลงนี้ค่ะณเถียรณเถียรสวัสดีค่ะณเถียรอันนี้น้องแนทนะคะวันนี้เขาก็จะมาอยากรู้วิธีการปลูกอย่างได้คุณภาพจากณเถียรนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ครับลุงเทียนครับอยากจะทราบวิธีการปลูกสับปะรดคุณภาพครับ
วิธีแรกคือการเตรียมดิน จะต้องไถพรวนให้ลึก
ครับ
ให้ลึกมากที่สุดเท่าที่จะลึกได้ ทีนี้เราก็ยกร่องหน่อพันธุ์เนี่ยเราก็จะคัดให้หน่อที่มันมีขนาดเท่าๆกัน คือหักอย่าให้เกินยี่สิบวันนะ
ครับ
เออถ้าหักหักนานแล้วเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
อืม
แต่ก่อนนี้ลุงที่ปลูกสับปะรดมาแต่ก่อนนี้ ไม่เคยชุบสารเคมีเดี๋ยวนี้ต้องใช้นะ
ครับ ต้องใช้ฮะ
ต้องใช้เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคเหี่ยว
จำเป็นเลยครับ คราวนี้การปลูกบ้างครับเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
เราก็ปลูกเป็นร่องคู่ที่เราปลูกกับต้นต่อต้นเนี่ยห่างกัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน
อืมอันนี้คือแถวเดียวกัน
อ่าแถวแถวเดียวกันแล้ว
อ่า ถ้าคนละแถวกี่เซนครับ
ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซน
ปลูกเสร็จแล้วเราต้องดูแลรักษาใช่ไหมฮะ
ครับครั้งแรกก็จะใส่ปุ๋ยก็สองเดือนก็ใส่ครั้งสองเดือนก็ใส่ครั้ง
อืม
อ่าแล้วก็บังคับ
อืมเมื่อกี้ได้ได้ยินลุงพูดถึงการบังคับการบังคับคือการบังคับอะไรครับ
การบังคับเรียกว่าบังคับให้ต้นสับปะรดเนี่ยออกหัวก่อนที่จะบังคับเนี่ยต้องเว้นว่างการใส่ปุ๋ยอย่างน้อยสองเดือนทีนี้บังคับก็ดู ที่อากาศที่มันไม่ร้อนมากนัก
ฮะ ครับ
นะครับอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยตอนที่บังคับเนี่ยไม่น่าจะเกินยี่สิบแปดของลุงก็บังคับก็น้ำพันลิตรน้ำที่มันสะอาดนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ใส่สารเขาเรียกว่าสารอีเทลใช้ของลุงใช้ครึ่งลิตรต่อน้ำพันลิตรแล้วก็ปุ๋ยยูเรียสิบห้ากิโล
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ฉีดพอบังคับไปเสร็จแล้วเนี่ยลูกมันก็จะออกมาสม่ำเสมอกันดี เขาเรียกว่าสับปะรดมีคุณภาพอ่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นหน้าไหนที่มันแดดจะจัดเราก็ต้องใช้กระดาษมาห่อแล้วลูกสับปะรดเราก็จะไม่ไหม้
ว่าถึงตลาดกันบ้างตลาดของสับปะรดคุณภาพเนี่ยมีที่ไหนลุงส่งออกที่ไหนหรือว่ามีที่ไหนมารับซื้อบ้างครับ
อย่างลุงเนี่ยก็จะมีแม่ค้าเข้ามาตัดในไร่ลุง
อืม ครับ
ซึ่งแปลงเนี่ยลุงขายสับปะรดผลสดนะนะโลละแปดบาท
ผมได้ยินว่ามีการใช้สารเคมีด้วย
สับปะรดไม่มีการใส่สารเคมีหลังจากบังคับแล้วห้าเดือนเนี่ยจะปลอดสารเคมีทั้งหมด
ครับ ครับลุงเถียนยืนยัน
ยืนยันแน่นอน
<laughs> คุณผู้ชมครับการปลูกสับปะรดคุณภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปครับลุงเถียนทำให้ดูแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลุงเถียนมากนะครับที่พาผมมาให้ความรู้เกี่ยวกับสับปะรดคุณภาพแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ อ่านะครับคุณผู้ชมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเกษตรสร้างงานของเราเดี๋ยวท่านเกษตรจังหวัดระยองจะมายืนยันว่าสับปะรดคุณภาพนั้นดีจริงๆยังไงครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ มาร่วมกันผลิต สับปะรดคุณภาพดีตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิต กระบวนการดูแลรักษาจนกระทั่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อให้ สับปะรดนั้นมีคุณภาพดีปราศจาก สารพิษต่างๆทำให้ผู้บริโภค สามารถบริโภคได้อย่างดีเยี่ยม ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพร่างกาย
เกษตรสร้างงานในวันนี้ขอเสนอ การผลิตสับปะรดคุณภาพตามความต้องการของตลาดซึ่งมีอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันดังนี้ครับควรเตรียมดินความลึกที่เหมาะสมอย่างน้อยประมาณ สี่สิบเซนติเมตร คัดขนาดหน่อพันธุ์ที่มีความสดควรปลูกภายใน ยี่สิบ วันควรมีขนาดใหญ่สม่ำเสมอจะทำให้เก็บผลได้เร็วและพร้อมกันทั้งแปลงปลูกเป็นแถวร่องคู่สลับฟันปลาบริเวณโคนต้องกดดินให้แน่นใส่ปุ๋ยสองครั้งครั้งที่หนึ่งใส่หลังจากการปลูก สามสิบ วันครั้งที่สองใส่หลังจากการใส่ปุ๋ยครั้งแรกสองเดือนที่สำคัญจะต้องบังคับผลให้ออกมาตามความต้องการด้วยนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรปฏิบัติได้ตามนี้แล้วก็จะได้สับปะรดที่มีคุณภาพและขายได้ราคาอีกด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าเกษตรสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
นี่คือโฉมหน้าของเกษตรกรผู้เอาชนะการระบาดของเพลี้ยแป้ง
มันสำปะหลังก็คือลูกเองต้องเลี้ยงให้มันใหญ่ไม่ให้ใครรบกวน
ยิ่งช่วงนี้ขับพี่แป้งระบาดยิ่งต้องเฝ้าระวังแต่พวกเราไม่กลัวหรอกใช่ไหมพวกเรา
ใช่เก็บหัวเงาให้หมดทำความสะอาดแปลงให้เรียบ
พรวนดินและตากแดดอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนปลูกใหม่
และแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีที่เกษตรตำบลเขาแนะนำ
และถ้าเมื่อไหร่เจอเพลี้ยแป้งรีบหักยอดใส่ถุงดำ มัดปากถุงตากแดดทิ้งไว้
ที่สำคัญให้รีบปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนในแปลงที่เริ่มพบเพลี้ยแป้ง
ไปขอแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนจากหลวงสิครับ
และนำมาช่วยกันขยายพันธุ์และปล่อย
ลดการระบาดเพลี้ยแป้งต้องร่วมมือกันทั้งชุมชน
ต้องช่วยกันทำทั้งพื้นที่เลย
ร่วมมือกันจริงจังเพลี้ยแป้งมันไม่กล้าอยู่หรอกครับ
สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
สับปะรดกระป๋องเป็นอุตสาหกรรมผลไม้แปรรูปที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยและเป็นอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงภาคการผลิตด้านการเกษตรกับภาคอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มแก่วัตถุดิบสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศปีละประมาณ สองหมื่น ล้านบาทโดยไทยเป็นผู้ส่งออกสับปะรดกระป๋องเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่อุตสาหกรรมสับปะรดกระป๋องของไทยก็ยังประสบกับปัญหาด้านการผลิตโดยเฉพาะวัตถุดิบคือสับปะรดสดและกระป๋องบรรจุมีราคาสูงการขาดแคลนแรงงานรวมทั้งมาตรการกีดกันทางการค้าของประเทศผู้นำเข้าที่สำคัญกรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีแนวทางการผลิตสับปะรดเพื่อการส่งออกมาให้พี่น้องเกษตรกรครับผมเชิญติดตามในช่วงคุยกับคนเกษตรเลยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะว่าภาพรวมเกษตรกรที่ปลูกสับปะรดในบ้านเราบางส่วนก็ยังประสบปัญหาอยู่นะคะทั้งเรื่องของการอาจจะมีการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ไม่ถูกต้องทำให้ผลผลิตออกมาไม่ได้คุณภาพตามมาตรฐานของโรงงานรวมไปถึงราคาผลผลิตที่ตกต่ำด้วยนะคะแนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งหมดในระยะยาวและแบบยั่งยืนในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรจะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะท่านรองอนันต์ลิลาวนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนจะไปถึงแนวทางแก้ไขปัญหาอยากรบกวนให้ท่านเล่าถึงสถานการณ์การผลิตสับปะรดในบ้านเราณปัจจุบันนี้ค่ะว่าผลิตได้ประมาณสักเท่าไหร่มีเนื้อที่ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก่อนอื่นต้อง <coughs> เรียนนะครับว่าประเทศไทย ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีนะครับมีสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
แล้วก็ภูมิประเทศที่เหมาะนะเหมาะทั้งการผลิต พืชไร่พืชสวนผลไม้มากมาย
ค่ะ
โดยเฉพาะสับปะรดก็ถือว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับแต่เวลาปลูกแล้วเรามองเหมือนกับปลูกเป็นพืชไร่
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งสับปะรดบ้านเราเนี่ยนะครับ ปกติโดยในแต่ละปีเนี่ยจะมีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณ หกแสน ไร่
หกแสนไร่ค่ะ
เศษๆ นะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาโดยเฉลี่ยแต่ละปีก็จะประมาณ สอง ล้านตัน โดยเฉพาะเราส่งออกในรูปของสับปะรดกระป๋อง
ค่ะ
กับน้ำสับปะรดนะครับ
ค่ะ
เรามีส่วนแบ่งการตลาด ในต่างประเทศทางยุโรปอเมริกาซึ่งเป็นหลักเนี่ยนะฮะ เรามีส่วนแบ่งถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าพูดถึงปัญหาสับปะรดในบ้านเราปัญหาหลักๆที่ตอนนี้ยังถือว่าค่อนข้างที่จะหนักใจแล้วยังต้องหาแนวทางแก้ไขหลักๆที่พี่น้องเกษตรกรต้องเจอมีอะไรบ้าง
คือเราต้องยอมรับว่าในเรื่องของสับปะรดเนี่ยนะฮะ เราไม่ได้จบกระบวนการแค่การผลิตการเก็บเกี่ยวแล้วจบ นะครับสับปะรดเป็นพืชที่ไปจบอยู่ที่ภาคอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับก็คือไปจบที่โรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ผลิตสับปะรดเนี่ยนะฮะจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจถึงมาตรฐานของโรงงาน
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของคุณภาพทางด้านของ เนื้อสับปะรดนะฮะก็บางรายหรือหลายรายทีเดียวนะฮะรีบตัด
ค่ะ อ๋อ
นะครับรีบตัดออกมาโรงงานก็ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะว่ามันไม่ ไม่สามารถที่จะไปขายได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นปัญหาอีกตัวหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของเกษตรกรนะครับก็คือ
อือฮึค่ะ
สับปะรดเราคงเห็นมีลูกผลสับปะรด
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเขาเรียกจุกสับปะรด
ค่ะ
นะฮะ เกษตรกรบางรายหรือหลายรายมีความเชื่อว่าเมื่อเขาเดาะจุกก็คือเอาจุกสับปะรดออกจากผล นะครับจะสามารถทำให้ ธาตุอาหารจากในดินเนี่ยไม่ต้องไปเลี้ยงจุกนะฮะก็ไปเลี้ยงเฉพาะผลอย่างเดียวอยากให้ผลใหญ่ผลโต
ไปเลี้ยงที่ผลอย่างเดียว อือฮะ
อันนี้เป็นความคิดที่ผิดถนัดเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าสับปะรดที่บรรจุกระป๋องเนี่ยนะฮะ จะมี จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นมาตรฐานของเอ่อ โรงงานเขากำหนดไว้แล้วแต่โรงงานจะกำหนดไว้นะครับว่าจะต้องมีสารไนเตรตไม่เกินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้เวลาเกษตรกรเขาเดาะเขาเรียกเดาะจุกหรือหักจุกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ไอ้ตัวนี้เราจะเป็นตัวที่ช่วยในการดึงตัวไนโตรเจนหรือสารไนเตรตขึ้นไปเก็บไว้ที่จุกนะครับมันจะทำให้ไม่มาสะสมอยู่ที่ผล
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้อยู่ร่วมกับทางภาคของเอกชนภาคโรงงาน
ค่ะ
โดยเราก็มีการสร้าง เราเรียกว่ามิสเตอร์สับปะรดนะ
อืมเป็นเจ้าหน้าที่ของ
หมายความว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
ที่อยู่ในระดับจังหวัดมิสเตอร์สับปะรดคนนี้จะเป็นฝ่าย เทคนิควิชาการด้วยให้ความรู้ในเชิงวิชาการกับเกษตรกร ถึงประเด็นปัญหาที่ผมพูดทั้งหมดนะนะครับรวมทั้งวิธีการผลิตยังไงที่จะให้สับปะรดได้คุณภาพ
ทั้งหมดค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการวางแผนการปลูกสับปะรดปลูกยังไงให้ผลผลิตออกมาแล้วไม่กระจุกตัวอยู่ในช่วงเดียวกันคือให้สามารถทยอยเข้าโรงงานได้ตลอดเวลาในทุกๆภาคกระจายตัวกันได้
ตรงนี้เราก็มีการ จดทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรด
อือฮึ
นะครับเพื่อจะให้เห็นภาพก่อนว่าขณะนี้เนี่ย พื้นที่ปลูกสับปะรดนะครับในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการวางแผนการปลูกสับปะรดโดยพยายามกระจายผู้ปลูกสับปะรดเนี่ยนะให้กระจาย กระจายสับปะรดให้อยู่ในช่วง สิบสอง เดือนให้ได้ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ เราจะต้องมี เขาเรียกว่าทำข้อตกลงกับทางโรงงาน
อือฮึค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะให้ รู้กันทั้งสองฝ่ายฝ่ายเกษตรกร ตัดสับปะรดเมื่อไหร่
โรงงาน
นะครับโรงงานก็จะต้องรู้ว่าเกษตรกรตัดสับปะรดแล้วเนี่ยสับปะรดจะมาถึงโรงงานเมื่อไหร่ นะครับ
ค่ะท่านรองคาดหวังว่าแนวทางกระบวนการต่างๆหรือวางแผนที่เราวางเอาไว้ในการแก้ปัญหาสับปะรดทั้งระบบในระยะยาวเนี่ย เกษตรกรในบ้านเราหรือว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นภาพจะเห็นการเปลี่ยนแปลงและไปนำไปสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดต้องใช้ระยะเวลา
ผมเชื่อมั่นนะฮะว่าถ้าหากว่าเราสามารถจัดการตามระบบที่ได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้เกษตรกรโดยผ่านทางมิสเตอร์สับปะรดผ่านทางเครือข่ายของกรมเสริมการเกษตรขณะเดียวกันในมาตรฐานต่างๆนะครับก็ต้องมีการมาพูดคุยกันว่ามาตรฐานของสับปะรดที่โรงงานต้องการเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับเกษตรกรเข้าใจตรงกันแล้วนะก็สามารถที่จะทำมาตรฐานตามนั้นได้เพราะฉะนั้นในระบบนี้ก็จะเป็นระบบเกื้อกูลกันนะครับระหว่างตัวโรงงานเองเกษตรกรเองโดยมีทางภาคราชการกรมเสริมการเกษตรก็จะเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยประสานงานช่วยดูแลในเรื่องนี้
ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกสับปะรดหนึ่งให้ได้คุณภาพดีให้ได้ราคาตามที่ต้องการแล้วก็ยังช่วยส่งเสริมเรื่องของระบบสับปะรดกระบวนการผลิตในประเทศไทยนะคะให้ยังสามารถรักษาอันดับหนึ่งในการเป็นผู้ส่งออกไว้ได้ตลอดไปด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเกษตรสร้างคนค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมรู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทำอย่างไรคุณจึงจะเป็นผู้พิทักษ์ไร่มันสำปะหลังไม่ให้มีเพลี้ยแป้ง ข้อหนึ่งเพลี้ยแป้งกำลังทำลายไร่มันสำปะหลังคุณต้องทำอย่างไรต้องเด็ดยอดบริเวณที่เพลี้ยแป้งกินนำไปใส่ถุงดำปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนไปจัดการเพลี้ยแป้งต้องอย่างนี้สิครับ ข้อสองในกรณีที่เริ่มปลูกใหม่ควรป้องกันเพลี้ยแป้งเข้าทำลายอย่างไร แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีตามคำแนะนำก่อนปลูกต้องอย่างนี้สิครับข้อสามแช่แล้วปลูกแล้วจะไม่ให้เกิดเพลี้ยแป้งอีกควรทำอย่างไร สำรวจตรวจสอบแปลงอย่างสม่ำเสมอ ต้องอย่างนี้สิครับพี่น้องเกษตรกรไทยต้องใส่ใจเฝ้าระวังและร่วมแรงร่วมใจในการพิทักษ์ไร่มันสำปะหลังของเราไม่ให้มีเพลี้ยแป้งทำพร้อมกันสำเร็จพร้อมกันทั้งประเทศ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
กลับมาพบกับพี่ประเดิมกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาดูความเป็นอินทรีย์ที่พี่ประเดิมได้ส่งเสริมและสนับสนุนกันครับ แต่อินทรีย์ที่ว่านี้ไม่ใช่นกอินทรีที่อยู่บนฟ้านะครับ แต่เป็นเกษตรอินทรีย์ที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี่แหละครับ พี่ประเดิมจะส่งเสริมและสนับสนุนอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลย
เกษตรกร ส่วนมาก จะใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งปุ๋ยเคมีนั้นมีราคาแพงแล้วยังไม่พออีกทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทางกลุ่ม ของบ้านหนองแกจึง มีโครงการขึ้นมาว่าทำอย่างไรเราจะทำ ผลิตอินทรีย์ให้ได้นะครับ ดังนั้นโรงปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านหนองแกจึงเกิดขึ้น ปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดเนี่ยจะไป ประหยัด ค่าใช้จ่ายของเราแล้วก็ไปคุณภาพของปุ๋ยชีวภาพเนี่ยนะครับทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ ดีขึ้น แล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะครับ ยอมรับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอัดเม็ดนี้นะครับ
ตรงจุดจริงๆครับพี่ประเดิม การผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด นอกจากพี่น้องเกษตรกรสามารถนำไปใช้งานได้ง่ายแล้วสำคัญตรงที่ลดต้นทุนและไม่เป็นอันตรายต่อพี่น้องเกษตรกร รวมถึงผู้บริโภคอีกด้วยนะครับ นี่แหละครับ คือเกษตรอินทรีย์ที่พี่ประเดิมได้เล็งเห็น และส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรยังไงล่ะครับ แต่ความเป็นอินทรีย์ของที่นี่ยังไม่หมดนะครับพี่ประเดิมกระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูการปลูกข้าวอินทรีย์ครบวงจรครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นอย่ารอช้าครับคุณผู้ชม ตามไปกันเลยดีกว่า
สำหรับการผลิตข้าวอินทรีย์นะครับ ข้าวอินทรีย์ก็หมายความว่าข้าวที่เราปลูกขึ้นมา ปลอดภัยจากสารพิษต่างๆนะครับ แล้วก็ต้นทุนการผลิตพวกนี้จะไม่สูงนะครับ ดังนั้นจึงมีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อผลิตข้าวอินทรีย์ของกลุ่มบ้านเก่าน้อยนี่นะครับ
ข้าวอินทรีย์นี้มีข้อดีมากมายเลยนะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ากระแสความนิยมในการบริโภคข้าวในปัจจุบัน เปลี่ยนมาใส่ใจในชนิดและคุณภาพของข้าว นั่นก็ทำให้คนไทยหันมาบริโภคข้าวปลอดสารพิษ หรือว่าข้าวอินทรีย์มากขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะที่พี่ประเดิมทำตามกระแสหรอกนะครับ พี่ประเดิมได้ส่งเสริมเรื่องการปลูกข้าวอินทรีย์มากว่า สิบ ปีแล้วล่ะครับ และนั่นก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรที่นี่สามารถผลิตข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพออกสู่ท้องตลาดได้ยังไงล่ะครับ
การขับเคลื่อนของทางราชการส่งเสริมสนับสนุนตลอดทั้ง กลุ่ม ก็เอาใจมาว่ากัน มาโดยหัวใจ เป็นที่เพิงของเกษตรกรไล่ต่อๆไปได้ในทางเลือกของเกษตร อินทรีย์ ต้องขอขอบคุณท่าน เกษตร
กับผมจะทำงานเพื่อพี่น้องเกษตรกร ให้มีอยู่มีกินพออยู่พอกินเหลือใช้เหลือกินตลอดไปครับ
พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยโดยเฉพาะในแปลงปลูกที่เป็นดินร่วนปนทรายระวังโรคใบขาวอ้อยระบาดนะครับ อาการให้สังเกตดูจะพบว่าใบอ้อยเรียวแคบเล็กสีเขียวอ่อนหรือขาวแตกกอเป็นฝอยแคระแกรนพบทุกระยะการเจริญเติบโตกรณีที่ไม่ระบาดรุนแรง หนึ่ง ทำลายต้นอ้อยที่เป็นโรคโดยการขุดออกและเผาทิ้งหรือฉีดพ่นด้วยสารกำจัดวัชพืช สอง กำจัดวัชพืชในแปลงและรอบๆแปลง สาม ใช้พันธุ์ที่ทนทานในพื้นที่ สี่ ก่อนปลูกแช่ท่อนพันธุ์ในน้ำอุ่น ห้าสิบสอง องศาเซลเซียสนาน สอง ชั่วโมง ห้า ควรปลูกอ้อยช่วงเดือนมีนาคมถึงสิงหาคมในภาคตะวันตกและเดือนตุลาคมถึงธันวาคมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ถามว่าช่วงเกษตรสร้างงานในวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องการพัฒนาเครื่องจักรกลเกษตรเพื่อเพิ่มผลผลิตพืชชนิดใด
เครื่องจักรกลเกษตรเพื่อเพิ่มผลผลิตพืช คือมันฝรั่งค่ะ
และผู้โชคดีสองท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าช่วงเกษตรสร้างคนในวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของคุณประเดิมที่จังหวัดใด หนึ่ง กาฬสินธุ์ สอง มหาสารคาม ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้ว ก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตร กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร แขวงลาดยาว เขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมดเขตรับคำตอบวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐอย่างกรมส่งเสริมการเกษตร ภาคเอกชนอย่างโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้แต่ตัวพี่น้องเกษตรกรเองค่ะ ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของมิสเตอร์สับปะรดที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งเข้าไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ เพราะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจของกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ และถ้าหากทำได้พี่น้องเกษตรกรเองก็จะมีรายได้อย่างมั่นคง แล้วก็จะสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติชมรายการได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
ท้อถอย
สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นเรื่องบริการทีมงานของเราเป็นเลิศพวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นผู้ชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร